คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ
หุยแตก80,000เท่าเลยเหรอเกมนี้ ก็เคยแตกแสนมาแล้วอ่ะไม่พูดเยอะเจ็บคอ <laughs> 91ไลค์แล้ว ขออีก8ไลค์ อีก8ไลค์ครบ100ไลค์ ถือว่าขอได้ไหม ให้เหอะ มา เริ่ม bet 40มา 50หมุนจัดบุย มาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะพี่การ์ตูนสวัสดีครับ หนูไม่คุ้นชื่อพี่เลยอ่ะ พี่เปลี่ยนสลับยูทมาเหรอ ใครนี้ เธอคือใคร รอคนโทรเรียกอ๋อเรียกชื่อจะได้โทร แต่ได้ตัวเองทำไง บักมาร์กไงสลับไปรับรู้นะ มี ทุกวันนี้ยังมีคนเอามารับเลย เขาคิดว่าแนทไม่รู้ไง เขาคิดว่าหนูไม่รู้ แต่หนูคุยกับแอดมินอยู่นะ อุ้ยอุ้ยสวยอู้1,700อุ้ยถ้าคางคกอยู่ข้างหน้านี่บอกเลยนะ แตกกระจุยกระจาย เฮ้ยกิเลนบ่นไง bet 40วันนี้มาดีนะทุกคน bet 20 bet 40เนี่ย ปั่นเข้าฟรี bet 20แตกหนัก แถม bet 40นี่ก็เข้าฟรี แถมแตกนอกด้วย 1,800จำไม่ได้ จริงจำไม่ได้ จำยุทธนี้ไม่ได้อ่ะ การ์ตูนอ่ะ อันนี้คือชื่อพี่ ใช่พี่แคนปะเนี่ย ใช่ปะ หรือพี่หนุ่ม พี่หนุ่มเหรอ หรือพี่ใคร บอกผมไม่เคยใช้ยุทธอื่นเล่น พี่ไปรับได้เพราะเอาของสาวๆมารับ แอดไม่รู้ อ๋อ พุงโต นั่นไงหนูทายถูก <laughs> หนูทายถูก ตอนแรกนึกว่า ตอนแรกนึกว่าใครนะ แล้วหนูก็ทายพี่แคน พี่จิใส่ไลฟ์ผมใช้ยูทเดียวยูทเดิมรับทุกวันสองอะไรนะ ได้2-3วันได้1รอบ <laughs> อุ้ยขึ้นมา47,000แล้วอะ หนูอยากไม่อยากซื้อเลยอะเชื่อปะ มันไหลนอกดีดูดิ600อีกแล้ววาย โคตรสวยอะอะไรวะน่ะ ดูเกมไหล ที่รักดูเกมไหล ดอกแรกพันเท่าไหร่นะพันกว่าแล้วว่าดอกที่สองอีก1,200เฮ้ย เกินไปเปล่า เบ็ด40โคตรจึ้ง จอสระอึ้งมาก เกินไปไหม วายลงรัวๆ มันแตกหนักแล้วอะ ได้มา2,000แล้วกำไร ปั่นไม่ถึง10นาที ชึบชึบชึบ มาเดี๋ยวไป bet 50ด้วย scatter หน้าลงจัดไปแกล้งน้องพลอยอีก หนูจำได้เนี่ยหนูจับได้แล้วพี่แคนดูสิน้องพลอยจะรู้หรือเปล่า <laughs> น้องพลอยจะรู้หรือเปล่า ไป bet 50กันต่อนะคะ50หมุน ลุ้นให้ฟรีลง จะโดนเอาคืนไหมวะเนี่ยมันแตก bet 40มาแล้ว bet 50เพิ่ม bet ปุ๊บโดนเอาคืนหมดเลยกำลงกำไร มีวายผักกาดแถวหน้า ได้อยู่ผักกาด ไม่มา จะจบกี่โมงครับอีกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ พี่มนัส อีกครึ่งชั่วโมง พลอยขึ้นแล้วใช่ที่รักวันนี้พลอยก็มีกิจเหมือนแนทนะ น้องพลอยก็มีกิจพี่โอก็มีกิจเด้อใครไม่ได้ของแนทน่ะก็ลองไปเล่นของพี่ๆน้องๆของแนทได้โห scatter ค่ะตัวเดียวเอง ถ้าใครได้ของแนทก็โชคดีไป ขอให้ได้ถอนทุกท่านเลย ปังๆเฮงๆต้อนรับวันวาเลนไทน์เนาะ สวย500กลมๆเลยดอกมากินอะ ดูดิลูกเกมจ่ายอะอะไรวะน่ะ 1,400 อีกแล้ว โอเค ลูกเกมจ่ายหนู บั๊กปะนี่เมื่อวานมันเกลือมากเลยนะแต่หนูไม่เมื่อวานไม่ได้เล่นวอนนี้ เป็นน้อยต้องจำบอกได้แน่ <laughs> นั่นสินั่นสิ หนูจะไม่ใบ้นะไม่บอกน้องพี่แคน จะไม่บอกน้อง มาไม่ทันเล่นกิจเลยไปซื้ออาหารแมวยังไม่ได้เล่นเลยพี่แจ็คกี้กิจสุ่มจกอ่ะ ยังไม่ได้เล่นครับอีกครึ่งชั่วโมงเล่นพี่แจ็คกี้ ทันทันทัน scatter ลงเหอะโอ้โหคิวจ่ายต่อ1โตเท่านั้น เข้าฟรี อุ้ยอุ้ยลง3ช่องก็ลงได้เกินไปป้าเกม นอกจากมันจะจ่ายนอกดีแล้วฟรีเกมก็มีนะคะวันนี้นะ อุ้ยปลื้มมาก ปลื้มกับเกมนี้มากพี่ไปกดไลค์ให้พลอยก่อนนะได้เลยครับ เจ๊จ่ายโห โอ้โหผักกาดไม่มีแถว3ชวิง13หมุนสุดท้ายค่ะ พี่นะฝากไปติดตามช่องสำรองให้แนทหน่อยได้ไหมคะชื่อแนทตี้พาเพลินนะช่องสำรองของน้องแนทเอง โอ้ย โอ้ว้าว ตอนนี้คูณ3เหลืออีก10หมุนจ่ายมา130ที่ห้อยจ่ายเคสวย ปิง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 โหวายรอเต็มเลยข้างหลังอะ3ตัวแต่ว่าไม่มีตัวจ่ายแบบหน้าตาคล้ายกันไม่มีเลย เคได้บวก1 free spin ขอผักกาดแถวหน้า ผักกาดผักกูด360 9หมุนคูณ5เคสวย ที่ห้อยแถว3ที่ห้อยที่ห้อยอุ้ยคิวก็สวยเจก็ได้แต่ว่ามันไม่มีตัวจ่าย เจได้ K แถว2 10แถว1ที่ห้อยแถว2ไปบอกพี่อะไรนะไม่บอกพี่ไปติดตามหรอ พี่หนุ่มติดตามหนูอยู่ไม่ใช่หรอ ที่รักชื่อแนทตี้พาเพลินนะคะช่องของนมของหนู ไปกวนเป็ดน้อยก่อนนะได้เลยครับ10แถวหน้าบอก1 free spin โอ้โห โอเคค่ะสวยอยู่นะได้มา1,800มันแตกนอกดีแถมได้ฟรีจ่ายหลักพันนะคะนี่ bet 50มีวายไม่มีตัวจ่ายโอ้โหแต่มีบวก1 free spin นะนี่ วายแถว2ไม่ได้ใช้เลย อันนี้ได้อยู่โอ้400 K แถว1 K อุ้ยสวยมาก10แถว3 A แถว1 A มา A มา ที่ห้อยได้อยู่10แถว3 A แถว1ขอร้องละอย่างละช่องเลยโอ้โหเจ็บเจ็บปวดได้มา 3,000 แล้ว เฮ้ยวันนี้แตกโคตรดี ทุน 16,000 ขึ้นมา จะ 50,000 แล้วนี่6หมุนมี YK จ่ายสวยมาก85โอ้โห1,100คูณเริ่มเยอะแล้วนี่ คูณเริ่มเยอะแล้วจ่ายทีนึงหลักพันละ เหลือตั้ง6หมุนตอนนี้จ่ายมา 4,100 ไม้ bet 50มันเท่าไหร่นะ อ๋อไม้ bet 30มัน40มัน 3,000 4,200ปะไม่ใช่ละ3,000 กว่าปะ ปึ๊บ อุ้ยจ่ายมา 4,900 แล้ว วันนี้หนูเล่นเมื่อวันก่อนเกลือมากเลยนะวันนี้มันแตกเยอะว่ะมีเกมแตกหลายเกมเลยอะ ทั้ง PPPG เลย2หมุนอย่าเพิ่งว่าวคูณ15แล้วนี่อุ้ยสวยอุ้ยสวยมากคูณ15หูดอกนี้900ได้อยู่ ปึ้งอุ้ยเป็น Y 10จ่ายมี Y แถว2ด้วย เอาละประกาศหนูก็จ่ายต่อนะคะนี่แบบนี้ยังสวยเลยว่ะ แตกหมื่นอีกแล้วมั้งเนี่ยถึงปะวะแตกหมื่นอู้ 6,500 แตกหมื่น Y จ่ายต่ออู้โคตรสวยอะมีใครให้มากกว่านี้แม็กกิเลน ดูเกมจ่ายคิวแถวหน้า อุ้ยโคตรสวยอะขนลุกว่ะเกมอะไรจ่ายดีขนาดนี้วะไม่เคยเห็นไม่เคยพบเคยเจอ อุ้ยดูไหลต่อเจแถว2มาเจแถว2สีแดงๆอู้หูที่ห้อยไม่มีแหวนสวัสดีค่ะพี่บุ๋มจำรูปพี่บุ๋มได้มาละบอกที่น้องเล่นสมัครพี่ เดี๋ยวนะมันเป็นสีส้มมาพี่ ใครก็ได้บอกพี่บิกกี้หน่อยได้ไหมอะหนูพูดไม่ได้อะชื่อเต็มๆอะพี่ พูดปุ๊บน่าจะบิน มันเป็น สีส้มๆอะพี่ลองไปดูหน้าไลฟ์อะหน้าไลฟ์หนูจะเปิดอะหนูลืมว่าหนูโชว์หน้าไม่ได้ ถ้าหนูโชว์หน้าหนูต้องลบคลิปนะเนี่ยลบคลิปไลฟ์สดวันเนี้ย ที่รักพี่บิกกี้ลองไปดู ข้างหน้าไลฟ์สดที่หนูไลฟ์แรกๆอะหนูจะเปิดหน้าวอลไว้แต่ว่ามันไม่เห็นชื่อนะแต่พี่ลองดูหน้าตามันเดาออกหรือเปล่า ปึ๊บ